สวัสดีค่ะ มาพบกันนะคะในช่องของแม่หมอวิ้งวิ้งนะคะ ได้กลับมาแล้ว ขอโทษที่หายไปนะคะ พลังงานค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเค แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ วันนี้มากันด้วยหัวข้อ pick a card ที่ว่า เรื่องที่เพื่อนๆทุกคนควรรู้ใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้นะคะ เป็นเรื่องอะไรนะคะ ตั้งจิตเป็นสมาธิเลือกกองไพ่ได้เลยนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามค่ะ หรือว่าเลือกจากหน้าไพ่ที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ โอเค ใครไม่ทันกด pause ไว้นะคะ ขออนุญาตเริ่มกันเลยกับกองแรกนะคะ กองแรก ลัคนานะคะ ราศีปีนักษัตริย์นะคะ ปีวอกนะคะ ปีเถาะนะคะ ราศีเมษ ราศีธนูนะคะ แล้วก็เอ่อมีชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมเนาะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองแรกนี้นะคะ เรื่องที่เพื่อนๆควรที่จะรู้ใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆเชื่อมั่นในพลังงานของตนเองนะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่ตอนนี้กำลังลังเลหรือว่าคิดอยู่ว่าจะตัดสินใจทำดีไหม จะไปดีหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะลงมือทำดีไหม ไม่ว่าจะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ความรักหรือว่าความสัมพันธ์เนาะ นะคะ แต่คนที่เลือกกองแรกเนี่ย มองไปในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเซนส์ที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ตัวเองคิดเนี่ยมักที่จะแบบเป็นไปตามนั้นเสมอเลยนะคะ แล้วก็เอ่อคนที่เลือกกองแรกนะคะ บางคนที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะเป็นหมอดูได้ด้วยนะคะ อ่า หากใครแพลนที่อยากที่จะเที่ยวเดินทางนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ไปนะคะ รอในเรื่องของการงานที่จะไปเริ่มต้นที่ใหม่นะคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จ คนกองแรกในช่วงนี้นะคะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ เป็นช่วงที่คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ลังเลใจอยู่นะคะ ขอให้เพื่อนๆตัดสินใจแล้วก็ลุยได้เลยนะคะ โอเค ขออนุญาตไปต่อกับกองที่สองนะคะ เรื่องที่ต้องรู้นะคะ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้นะคะ ของคนที่เลือกกองที่สอง มองเป็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีเอ่อ ลัคนาราศีนะคะ มังกร นะคะ ปีมะเสง ราศีพฤษภนะคะ ปีชวด แล้วก็ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู โอเค ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ เพื่อนๆอาจจะมีคนที่กำลังดิวอยู่ด้วย หรือว่าคนที่เพื่อนๆติดอยู่ในความสัมพันธ์อาจจะ อาจจะไม่ชัดเจน หรือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบ เอฟ ดับเบิลยู บี เนาะ หรือว่า เอ่อ เป็น อาจจะแค่ตอนแรกเหมือนจะมีในเรื่องของ สัมพันธ์ทางกายก่อนนะคะ แล้วเหมือนได้มีการพูดคุยอะไรกันเกิดขึ้นเนี่ย แล้วเกิดเป็น ความรักความผูกพันที่รู้สึกอยากที่จะไปต่อกันนะคะ ใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้นะคะ เพื่อนๆมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับเขามากขึ้น อาจจะมีการพูดคุยเคลียร์ใจ หรือว่าเขาอาจจะติดต่อมา ถ้าใครที่ห่างหายกันไปไม่ได้ติดต่อกันนะคะ ไม่ได้มีการพูดคุย เขาจะติดต่อมาหาเพื่อนๆนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยแพลนที่แบบเดินทางมาหาเลยนะคะ อืม ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่สอง หากรอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอยู่เนาะ ก็มีโอกาสสูงมากๆที่เขาจะติดต่อมา หรือว่าอาจจะอยากเข้ามาพูดคุยเคลียร์ใจ แล้วก็เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ แต่มองว่าอาจจะเป็นในการส่งข้อความ เมสเสจ มาก่อนมากกว่านะคะ เรื่องเดินทางมาหานี่อาจจะ อาจจะยังนะคะ แต่อาจจะมีบ้างบางแบบ แต่ไม่เยอะไม่เยอะ อืม ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนะคะ น้อยน้อยที่แบบว่าจะแบบบุกเดินทางมาหาเลย แต่ส่วนมากน่าจะเป็นการส่ง เมสเสจ ข้อความมาหามากกว่านะคะ โอเค ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามเลยนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้นะคะ เรื่องที่เพื่อนๆต้องรู้ เป็นเรื่องอะไร นะคะ โอเค ไพ่ขึ้นซ้ำกันสองใบเลยนะคะ The Chariot นะคะ ขอดูลัคนาราศีปีนักษัตรกันก่อนแล้วกันนะคะ ราศีพิจิกนะคะ ราศีกรกฎนะคะ ปีมะเมีย ปีมะโรงนะคะ แล้วก็ เอ่อ ราศีมังกรนะคะ แล้วก็ เอ่อ ปีเสือ อืม ปีขานเนาะ เออ โอเค มาค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่สามภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ นะ เพื่อนๆจะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ ไปเที่ยวไปพักผ่อน หรือว่าเป็นการเริ่มต้นการเดินทางชีวิตครั้งใหม่นะคะ มีการได้รีเซ็ตชีวิต ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือในเรื่องของการงานนะคะ หากใครที่ในเรื่องของการงานเนี่ยหมดไฟไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังจากนี้จะเป็นช่วงที่เพื่อนๆเนี่ย ได้กลับมาเติมเชื้อเพลิงนะคะ เติมน้ำมันแล้วก็ไปต่อนะคะ อะไรที่เคยเป็นความฝันที่เพื่อนๆหวังเอาไว้ เพื่อนๆจะได้ทำต่อนะคะ แล้วก็ขอให้ เข้มแข็งนะ แล้วก็ฮึดสู้นะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มองว่าคนที่เลือกกองนี้จะได้กลับมาเริ่มต้นรักตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้ทิ้งความสัมพันธ์เก่าๆ หรือว่าได้เรียนรู้อะไรจากความสัมพันธ์เก่าๆ ถ้าเกิดว่ายังได้มีการพูดคุยกันอยู่เนี่ย ก็มองว่าเป็นการคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะ หรือว่าเป็นคนที่มีความแตกต่างกันมากๆอะค่ะ หรืออายุห่างกันมากอะไรแบบนี้นะคะ แต่เพื่อนๆจะได้เรียนรู้จาก ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาจากในอดีต แล้วทำให้เพื่อนๆเนี่ยเหมือนลอกคราบนะคะ เกิดใหม่นะ เรียนรู้จาก บทเรียนที่ผ่านมา เก่งมากๆเลยนะคะ คนที่เลือกกองที่สามเนี่ยที่แบบ เอามาเป็นบทเรียนแล้วก็เรียนรู้เพื่อที่จะเติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ เห็นไพ่ไหมนะ เป็นการลอกคราบแล้วแบบมีปีกนะคะ เติบโตจากบทเรียนและประสบการณ์ชีวิตได้อย่าง สวยงามมากๆ มองว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามไม่ว่าจะผ่านเรื่องราวอะไรมาก็แล้วแต่ คุณค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนะ ในการใช้ชีวิตที่ผ่านมา ชีวิตค่อนข้างที่จะขึ้นๆลงๆเลย เพื่อนๆที่เลือกกองที่สาม แล้วก็ แต่สุดท้ายคุณจะผ่านมันมาได้เสมอ ขอให้เชื่อมั่นในพลังของตัวเองนะคะ คุณไม่มีวันที่จะ ดับแน่นอน ขออนุญาตนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ ใครที่รอในเรื่องของการงานการเงินนะคะ กองที่สามก็มีโอกาสที่จะดีขึ้น ขยันแล้วก็ การเดินทางให้โชคนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการงานการเงินเดินทางแล้วได้เงิน เดินทางแล้วได้ตังค์นะคะ เป็นการเดินทางข้ามจังหวัด อืม ประมาณนี้ ข้ามจังหวัดหรือไปต่างประเทศนะคะ ประมาณนี้ อืม แล้วก็หากใครที่ที่ผ่านมาตัดสินใจอะไรไม่เคยได้นะคะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังจากนี้เพื่อนๆจะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด จะไม่โลเลแล้วก็จะไม่ลังเลในการคิดของตัวเองอีกต่อไปแล้ว ยินดีด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วย ก็หากพลังงานอะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ น้อมรับไปแต่พลังงานที่ดีๆเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ ยังไงแม่หมอฝากเนื้อฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ